ครับสวัสดีครับผม ขวัญ ทราเวลแมนนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะพาไป ชม พระพุทธบาทตะแคงนะครับผม อยู่ที่วัดพระพุทธบาทเขาสมอแคง ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่กราบไหว้สักการะ ของชาวอำเภอวังทอง ต้องขออภัยด้วยนะครับ บาง อี พี ก็ไม่มีวิดีโอเป็นเพราะว่าผมถ่ายรูปอย่างเดียวผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม บางครั้งอาจจะใช้รูปเก่าบ้างใหม่บ้างเพราะว่าผมถ่ายไว้ก่อนที่ผมจะทำช่องนะครับ เมื่อเราจอดรถด้านล่างแล้วเดินขึ้นไปบนบันไดขึ้นไปก็จะเจอกับบันไดนาค เห็นบันไดหลายขั้นแล้ว อาจจะเหนื่อยอาจจะท้อบ้างแต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่า เมื่อเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็จะพบแง่หินอันแรก ภาพแรกคือภาพวิวทิวทัศน์โดยรอบอันสวยงาม หันไปด้านหลังก็จะพบกับพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ และพบกับรอยพระพุทธบาทตะแคงที่เดียวในโลก เมื่อกราบไหว้สักการะพระพุทธบาทตะแคงเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆก็จะพบเจดีย์ที่อยู่ยอดสูงสุดและพระพุทธรูปที่อยู่สูงสุดของภูภาพแรกก็ว่าสวยแล้ว แต่ภาพข้างบนนี้สวยยิ่งกว่า บันไดหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะครับผม ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าก็จะได้ชมหมอกไปด้วย ผมเคยขึ้นมาบนจุดนี้นะครับผม ตอนฝนตกก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับผมก็ พิมพ์สถานที่ว่าพระพุทธบาทตะแคงนะครับผมในแผนที่ก็จะขึ้นเลยนะครับผม ถ้าชอบใจคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ